สวัสดีครับกลับมาพบกันต่อนะครับในส่วนของตอนที่2นะครับหลังจากที่ตอนที่1นะครับ เราได้ เข้าใจนะครับในส่วนของการจัดลำดับความสำคัญของงานแล้วนะครับว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับเราต้องพยายามที่จะจำแนกวิเคราะห์นะครับแล้วก็ลองดูว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำอยู่ในแต่ละวันเนี่ยนะครับเป็นงานประเภทไหนกันแน่นะครับทีนี้ในตอนนี้นะครับก็คือว่าใน คลิปนี้นะครับหรือว่าในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของแนวทางนะครับว่าถ้าเราต้องการเพิ่มผลผลิตในงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้านะครับธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับหรือว่าธุรกิจบริการเนี่ยนะครับจะมีแนวทางนะครับในภาพรวมในการเพิ่มผลผลิตอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับว่าในส่วนของระบบงานในทั่วๆไปแล้วนะครับก็คือว่าเราจะมีการแบ่งส่วนประกอบของระบบงานนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภท3ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับเราเรียกว่า Input ครับ Input ก็คือปัจจัยนำเข้านะครับซึ่งในการทำงานทุกอย่างครับก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราได้โจทย์จากลูกค้าแล้วนะครับหรือแม้กระทั่ง สเปคต่างๆนะครับของสินค้านะครับรวมถึงเรื่องของการให้บริการต่างๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้ว่า pain point ของลูกค้าเนี่ยคืออะไรนะครับเราก็จะ มาวิเคราะห์ในส่วนของธุรกิจของเรานะครับว่าเราจะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ยังไงบ้างเนี่ยอันแรกที่สำคัญก็คือว่า Input งั้น Input เนี่ยก็คือจะเป็นปัจจัยนำเข้าต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรด้านบุคคลครับ รวมไปถึงในส่วนของ เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีนะครับเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานของพนักงานหรือว่าบุคคลนะครับ ปัจจัยตัวที่3ที่สำคัญนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของวัสดุวัตถุดิบต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวก material ต่างๆที่ใช้นะครับในการที่จะทำให้ เป็นตัวสินค้าขึ้นมาแล้วก็ปัจจัยนำเข้าหลักอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าวิธีการปฏิบัติงานนะครับในส่วนของวิธีการปฏิบัติงานนะครับก็คือจะหมายถึงในส่วนของ กระบวนการขั้นตอนนะครับว่าวิธีการทำงานของเราเนี่ยนะครับจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเพื่อให้ทราบว่าการที่จะไปถึง สินค้านะครับที่ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าต้องการนะครับจะมีหน้าตาเป็นยังไงมีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง ส่วนที่2ครับก็คือจะเป็นในส่วนของ กระบวนการผลิตนะครับหรือว่ากระบวนการบางทีเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของตัวสินค้าเนี่ยก็คือจะเป็นกระบวนการแปลงสภาพนะครับในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับเราเรียกว่า process ก็คือจะเป็นกระบวนการนะครับในการที่จะจัดการเกี่ยวกับปัจจัยนำเข้าต่างๆที่เมื่อกี้เนี่ยผมได้ พูดถึงไปแล้วนะครับว่าจะสามารถบริหารจัดการยังไงเพื่อให้กระบวนการตรงนั้นนะครับมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ วัตถุดิบนะครับหรือว่าแรงงานหรือแม้กระทั่งในส่วนของเครื่องจักรอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับออกมาเป็นส่วนสุดท้ายได้ ซึ่งส่วนสุดท้ายนั้นก็คือจะเป็นปัจจัยนำออกนะครับหรือว่า output นั่นเองนะครับในส่วนของ output นะครับก็คือถ้ามองในเชิงธุรกิจนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นสินค้าแล้วก็บริการ เพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยนะครับที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับจะต้องได้ทั้งจำนวนนะครับแล้วก็คุณภาพที่ลูกค้าต้องการได้ ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการ สินค้ารูปแบบไหนนะครับได้จำนวนตามที่ต้องการไหมส่งตรงเวลาหรือเปล่า แล้วก็ครบถ้วนหรือเปล่า แล้วก็มีคุณภาพอย่างที่ได้มีการตกลงกันไว้หรือเปล่านะครับ บริการก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือว่าการที่บริการจะตอบสนองลูกค้าได้นะครับ ก็คือว่า จะทำไงให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเกิดความประทับใจนะครับ เกิดความพึงพอใจนะครับ แล้วก็เกิดการใช้บริการต่อซ้ำเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบการทำงานนะครับ ทีนี้นะครับถ้าพูดถึงการเพิ่มผลผลิตในงานนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับในองค์กรเนี่ยนะครับจะต้องมีการวิเคราะห์นะครับว่า ปัจจัยนำเข้าที่เรามีอยู่นะครับหรือว่าที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถที่จะก่อให้เกิดผลผลิตนะครับตามเป้าหมายขององค์กรไว้ได้หรือไม่นะครับ เพราะนั้นมันจะมีตัวหนึ่งครับที่จะช่วยวัดการเพิ่มผลผลิตได้ ซึ่งการวัดเพิ่มผลผลิต การวัดการเพิ่มผลผลิตนี้นะครับ เราเรียกว่า อัตราการเพิ่มผลผลิตครับ ซึ่งเราเรียกว่า productivity โดย productivity นี้นะครับจะเป็นอัตราส่วนระหว่าง output นะครับก็คือปัจจัยนำออกกับ input ก็คือปัจจัยนำเข้านะครับ เราก็จะมาดูว่าปัจจัยนำเข้าที่เราใช้ไปนะครับ หรือว่าที่เรามีอยู่เนี่ยเราใช้ได้อย่างคุ้มค่าไหม ก่อให้เกิด ผลผลิตนะครับตามที่ลูกค้าคาดหวังหรือเปล่า ซึ่งถ้าสมมุติว่าอัตราการเพิ่มผลผลิตนะครับเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็จะทำให้ธุรกิจนะครับได้รับผลตอบแทนนะครับ แล้วก็ได้กำไรจากการประกอบการเนี่ยหรือว่าจากการประกอบธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะนำไปสู่การที่ธุรกิจนะครับสามารถเติบโตได้ แล้วก็สามารถที่จะแข่งขัน แล้วก็อยู่ในตลาดนะครับได้อย่างยั่งยืนได้ในท้ายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแนวทางในการเพิ่มผลผลิตนะครับ จะมีแนวทางอย่างไรได้บ้างนะครับ ผมขอนะครับอนุญาตนะครับยกตัวอย่างนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นการยกตัวอย่างในเชิงตัวเลขเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถมองเห็น แนวทางในการเพิ่มผลผลิตได้อย่างชัดเจนนะครับ ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าแนวทางเดิมเนี่ยสมมุติว่า ในหน่วยงานหรือว่าในองค์กรของเราเนี่ยนะครับสามารถผลิตสินค้านะครับได้ทั้งหมด 5,000 หน่วยนะครับแล้วก็ใช้ Input นะครับไปทั้งหมด 500 ชิ้นละกันนะครับขออนุญาตเป็นชิ้นละกันนะครับ เพราะฉะนั้น productivity นะครับขององค์กรนะครับหรือว่าของแผนกงานเนี่ยก็จะเท่ากับ 10 นะครับก็คือ 5,000 หาร 500 เนี่ยได้ 10 แนวทางที่1ครับก็คือว่าเราจะพยายามลด Input ที่เราใช้นะครับจาก 500 เนี่ยเหลือ 400 ในขณะเดียวกันครับก็คือว่า ถ้าเราสามารถเพิ่ม output สินค้าของเราได้นะครับ ทั้งในอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเชิงปริมาณนะครับ เพิ่มจาก 5,000 ชิ้นเป็น 6,000 ชิ้นได้ นั่นหมายความว่า productivity ของเราจะเพิ่มขึ้นครับ จาก 10 เป็น 15 นะครับสำหรับแนวทางที่ 2 ครับ ก็คือ จะเป็นแนวทางในสภาวะการดำเนินธุรกิจที่ปกตินะครับ เศรษฐกิจอาจจะ คงตัวนะครับ ก็คือว่าเราใช้ Input เท่าเดิมครับ ก็คือเดิมเนี่ยใช้ 500 แล้วก็ใช้ 500 ชิ้นนะครับ แต่ว่าเราจะพยายามหาแนวทางยังไงเพื่อให้สามารถเพิ่ม Output จาก 5,000 เป็น 6,000 ชิ้นได้ ซึ่งถ้าเราสามารถเพิ่มได้ครับ productivity ก็จะกลายเป็น 12 นะครับ แนวทางต่อมาครับ แนวทางที่ 3 นะครับ ในแนวทางที่ 3 นี้นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยเฟื่องฟูนะครับ เศรษฐกิจเนี่ย มีอยู่ในช่วงเจริญเติบโตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม Input นะครับ เพิ่มปัจจัยนำเข้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเข้ามา หรือแม้กระทั่งการใช้ มีการจ้างบุคลากรเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็คือเดิมเนี่ยใช้ 500 นะครับ เพิ่มเป็น 550 แล้วก็พยายามที่จะเพิ่ม output เนี่ยให้ได้มากกว่า input ที่เราใช้ไป นั่นก็จะส่งผลทำให้ productivity ของเราเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ แนวทางที่ 4 ครับ ก็คือจะเป็นแนวทางที่เราต้องการที่จะจำกัดการใช้ทรัพยากรหรือว่าปัจจัยนำเข้าครับ จากเดิมเราใช้ 500 ใช่ไหมครับ เราพยายามที่จะลดให้เหลือ 400 นะครับ แล้วก็ output ที่เราต้องการออกมาเนี่ยนะครับ ก็คือว่าคงเดิมก็คือได้ 5,000 ชิ้นเหมือนเดิม การใช้แนวทางนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่ม productivity ได้เช่นเดียวกันครับ ก็จะได้ 12.50 และแนวทางสุดท้ายครับ ก็คือจะเป็นการที่ เศรษฐกิจนะครับค่อนข้างที่จะซบเซานะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับเราต้องพยายามที่จะลด input นะครับ ลดปัจจัยนำเข้าที่เราใช้อยู่ณปัจจุบัน ในขณะเดียวกันครับ output เนี่ยก็ลดลงด้วยนะครับ ทีนี้ ถ้าเราลดทั้งคู่เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ productivity เนี่ยมันลดลงนะครับจากเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวทางสุดท้ายนี้นะครับ ก็คือว่าเราควรจะพยายามลด input ให้ได้มากกว่า output ที่เราลดลงนะครับ เราควรที่จะพยายามลด input ให้มากกว่า output ที่ลดลงนะครับ จึงจะสามารถเพิ่ม productivity ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางในการเพิ่มผลผลิตเนี่ยเราสามารถที่จะลองดูว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ และเราสามารถที่จะปรับในเรื่องของปัจจัยนำเข้า เพื่อที่จะส่งผลกระทบต่อ output หรือว่าปัจจัยนำออกได้นะครับ ว่าจะต้องควรใช้แนวทางไหน ซึ่งแต่ละแนวทางนะครับก็จะมีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นใน EP ต่อไปนะครับ เราจะมาดูว่า แนวทางเครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะเพิ่ม output ในเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพได้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ